ครับผม
พี่ก๋วยเตี๋ยวนี่ชามเท่าไหร่ครับเนี่ย
40 บาทครับ
โอ้โหเป็นไงบ้างครับ
อร่อยครับ
เยอะไหมฮะ
เยอะครับพี่ อิ่มเลยครับ
โอเค
ครับผม
เลี้ยงครับผม
และเราปกติเราทำน้ำอะไรอีก
มีชาดำแล้วก็แกงห่วยครับผม
ทำเองเลยเหรอฮะ
ใช่ครับผมต้มเองครับผม
อืม
สูตรของป้าครับ
เป็นสูตรโบราณไหม
ก็ ไม่อาจจะไม่โบราณมากครับผม <laughs> ทันสมัยนิดนึงครับผม
ครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับท่านนายก
อ๋อ ร้านนี้เป็นร้านประจำครับอร่อยถ้าไม่อร่อยผมไม่ได้มาบ่อยๆครับนะ
อืมเห็นว่าเป็นต้มยำสูตรโบราณนะครับที่นี่
ต้มยำโบราณนะ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวปทุมเนี่ยนะถ้าเรารู้เลยว่าถ้า เป็นก๋วยเตี๋ยวปทุมเนี่ยนะอร่อยอยู่แล้วนะ
ครับ
มันดังมาทั่วทั่วอยู่แล้วนะก๋วยเตี๋ยวปทุม
ครับ
โอ้แล้วเข้าปากครับ
รสชาติใช้ได้ นี่เราวัยรุ่นหน่อยก็กินเผ็ด
ผมเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ท่านประธานครับ ร้านของเรานะครับ มีเมนูหลากหลายก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวขาหมูโบราณ สูตรโบราณของเราก็คือมีน้ำมะนาวนะครับ และพริกป่นคั่วเองกระเทียมเจียวทำเองหอมๆแล้วก็เมน original นะครับ ก็คือน้ำดำ นอกจากนี้เราก็มีเมนูประเภทข้าวก็คือข้าวขาหมูข้าวมันไก่ข้าวมันสองหน้าข้าวมันหน้าเนื้อข้าวมันสามหน้านะครับ มีอาหารมากมายในราคาที่จับต้องได้นะครับ ที่ร้านขายไม่แพงนะครับ ในภาวะเศรษฐกิจโควิดอย่างนี้และเศรษฐกิจตกอย่างนี้นะครับ ที่ร้านขาย 30 กับ 40 บาทนะครับ ขายมา 11 ปีแล้วครับ ร้านเราเปิดมา 11 ปีแล้ว
ครับ
ผมทำกับลูกชาย 2 คนนะครับ ลูกชายนอกจากมาช่วย วิ่งส่งตามคุณลูกค้าสั่งแล้ว ลูกค้าก็คือพระเจ้านะครับ สั่งแล้วฝากซื้อน้ำฝากซื้อโค้กฝากซื้อน้ำแข็งเนี่ย เราก็มีบริการให้นะครับ ตัวลูกชายเขาจะมีผลิตภัณฑ์ของเขาในร้านก็คือน้ำโอเลี้ยง ชาดำเย็น เก๊กฮวยนะครับ ที่ร้าน น้ำอัดลม 10 บาทนะครับ ขาย 10 บาท น้ำแข็งเปล่าฟรีนะครับ พิกัดของร้านเราก็ตั้งอยู่ที่เส้นปทุมสามโคกสายในนะครับ อยู่ตำบลกระแชงหมู่ที่ 1 ฝั่งเดียวกับวัดไก่เตี้ย แต่ถึงก่อนวัดไก่เตี้ย100 เมตรนะครับ
ครับ
ก็